กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับผมวันนี้ครับอยู่กันที่เกม Pokémon GO นั่นเองนะก็ ห้า ปีไปไม่นานมานี้ใช่ไหมครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่กลับมาเล่นเพราะคิดถึงครับ Pokémon GO นี่กลับมาเล่นได้เสมอเลยนะฮะแล้วก็เห็นว่าแถวบ้านผมเนี่ยมีเสาเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากครับก็เลยเป็นโอกาสที่ดีของผมนะครับในการที่จะกลับมาเก็บเกี่ยวโปเกมอนฮะซึ่งในช่วงนี้ครับก็จะมี Raid Boss ที่เป็นภาค Sword กับ Shield นะครับก็คือมี สอง หมาเลยครับหมาตัวที่คาบดาบผ่านไปแล้วครับตอนนี้ก็คือจะมีหมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือหมาโล่ใช่ไหม Zamazenta ครับที่ปัญหาคือว่าผมเนี่ยกลับมาเล่นรอบนี้เพื่อนตัวจริงเขาเลิกเล่นกันไปหมดแล้วอะแล้วผมตีบอสยังไงวะเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือการใช้ตัวโปรแกรม PokeRaid นะครับอันนี้คือมีคนในแฟนเพจผมบอกมาว่าให้ใช้ PokeRaid นะฮะเพื่อที่จะหาคนที่เขายังเล่นอยู่เนี่ยในการช่วยกันตีบอสนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการเลยกันแล้วกันว่าเราต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับท่านผู้ชมอาจจะต้องมีเลเวลที่สูงหน่อยก็คือจำเป็นจะต้องมีโปเกมอนที่มี ซี พี แบบเยอะๆ สามพัน กว่าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะทำให้การผ่านบอสเนี่ยมันเป็นไปได้ง่ายขึ้นเพราะว่าการใช้ระบบ PokeRaid เนี่ยเราจะสามารถตีบอสได้แค่หกคนเท่านั้นมันจะไม่เหมือนกับเราไปยืนตรงเสาแล้วแบบว่าเออตรงนั้นเป็นแหล่งที่คนมารวมเล่นกันเยอะๆอันนั้นคือเราตีกันยี่สิบคนอันนั้นไม่มีปัญหาเราไม่ต้องเก่งมากก็สามารถผ่านกันไปได้แต่นี่คือเราจะตีได้แค่หกคนเท่านั้นก็ควรจะมี ซี พี สามพัน นะฮะนั่นแหละแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปทำการดาวน์โหลดเจ้าตัว PokeRaid มาซึ่งก็ลิงก์ดาวน์โหลดอะไรต่างๆอยู่ใต้คลิปหมดแล้วนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยไปที่ Setting ก่อนเลยครับเพราะว่าเราต้องทำการสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ Register กันไปเลยนะฮะเขาก็จะมีอีมงอีเมล Trainer Name คือชื่อของเรานะครับ Friend Code ก็คือเอาจากในเกม Level แล้วก็ Password เห็นไหมครับเราจะต้องใส่ให้ครบนะครับเพื่อเป็นการสมัคร ไอ ดี เนาะแต่ถ้าเกิดใครสมัครไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะกด already register ได้เลยนะครับก็คือเขาจะถามแค่อีเมลกับ password ที่เราส่งไปก่อนหน้านี้หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเราเนี่ยจำ password ไม่ได้ก็ forget password กู้ password ได้เช่นเดียวกันครับ ทีนี้เพื่อนๆบางคนอาจจะลืมไปว่าไอตัวของ friend code เราดูตรงไหนให้คลิกที่รูปของเราได้เลยนะครับแล้วก็ไปที่ add friend นะครับแล้วก็จะเจอเลยเนี่ยแหละแล้วก็ copy เก็บไว้ได้ด้วยนะครับก็จะได้ไป paste ใส่ในโปรแกรม PokeRaid ได้ครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับเราก็ไปทำการ edit profile ก่อนนะครับเพราะว่าเราจำเป็นจะต้อง verify ไอ ดี ของเราด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่น่าเชื่อถือเวลาเราสร้างห้องหรืออะไรเงี้ยครับคือคนอาจจะไม่เข้ามาจอยเราต้อง verify หน่อยว่าอันนี้คือตัวจริงของเรานะครับก็กด verify ได้เลยเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยเซฟสองรูปนะครับก็คือรูปหนึ่งคือจะเป็นตัวของหน้าจอนี้และอีกรูปหนึ่งก็คือจะเป็นตัวของที่โชว์ คิว อาร์ เขาบอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ง่ายๆครับไอ้หน้าจอสองอันนี้อยู่ตรงไหนอ่ะกลับไปที่ตัวโปรแกรมแล้วก่อน ก็คือเวลาเราแตะที่รูปตัวละครใช่ไหมอ่าด้านบนมันมี สอง แท็บใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราอยู่แท็บ friend นะ คราวนี้มาอยู่แท็บ me นี่ไงครับ screenshot หน้าจอนี้ไว้โอเคหนึ่งรูปนะครับ แล้วก็อีกรูปหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นตัวของ คิว อาร์ code ใช่ไหมครับ ก็ไปที่ add friend เหมือนเดิม แล้วก็มากดตรงนี้ครับ ที่เป็นรูป คิว อาร์ เห็นไหมมันก็จะมี คิว อาร์ นะครับ แล้วก็เซฟไว้ สอง รูปนะครับ แล้วก็ไปอัปโหลดในโปรแกรมเพื่อให้มัน verify นั่นเอง โอเคไหมครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการสมัครตัวของ PokeRaid เรียบร้อยและพร้อมใช้งานแล้วนะครับ คราวนี้ก่อนที่ท่านผู้ชมเนี่ยจะไปเล่นนะครับ ก็ต้องเตรียมตัวเอาตั๋ว raid ด้วยใช่ไหมครับ เออ ซึ่งถ้าเกิดใครเข้าไปบริเวณตัวของยิมได้อะมันก็จะได้รับตั๋ว raid ฟรีมาแล้ววันละหนึ่งอัน ก็ไม่มีอะไรนะครับ จบ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ไกลหน่อยอะไรเงี้ยครับ อาจจะไม่สะดวกเดินไปด้วยเหตุผลอะไรก็แล้ว แต่มันจะมีของขายอยู่นะครับ ในร้านค้า ชื่อของมันก็คือว่านี่ครับ Raid Pass นะครับ เป็น Remote Raid Pass นะครับ คือสามารถตียิมจากระยะไกลได้นั่นเองครับ แล้วก็ในบางครั้งอะครับเขาจะมีของแจกด้วย ก็คือจะได้รับตั๋ว เดี๋ยวเอารูปให้ดูแล้วกัน เออ มันจะมีแบบว่าบางวันเขาแจกแจกทั้งสามใบนะครับ อันนี้คือจะเป็นตามกิจกรรมอะก็ลองเช็คดูกันละกันครับ อย่างผมได้มา สาม ใบเลยนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องเสียเงิน โอเค เมื่อท่านผู้ชมสะดวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตีตัวไหนดี ขอเปิดแผนที่ดูหน่อยกันละกันด้านขวาล่างตรงนี้นะ เออ แล้วก็ไปที่ raid นะครับ ดูซิว่า โอ้ยตัวนี้อีก สิบ นาทีมันจะไปแล้วอะแต่ไม่เป็นไร น่าจะทันอยู่ งั้นก็กดวิวได้เลยนะครับ อยู่ตรงไหนอะ โอ้ อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ เอาละทีนี้ผมก็จะต้องทำการเซฟรูปไว้นะครับ screenshot ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเข้าไอตัวเกม เออขอโทษขอโทษตัวแอป PokeRaid นะฮะ เข้ามาเลยครับ แล้วเราก็จะทำการสร้างห้องกันนะครับ อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เพิ่งเข้ามาครั้งแรกมันให้รับรางวัล รับรางวัลก่อน เออ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการสร้างห้องกันนะครับ นี่เลย create a raid room นะฮะ แล้วก็เลือกรูปภาพนะครับ ก็เลือกภาพที่เรา screenshot เมื่อกี้เลือกได้เลยครับ เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เขาก็จะรู้เลยว่าเอาตัวนี้คือ Zamazenta นะ แล้วก็ตัวนี้คือเอาไว้ติ๊กสำหรับคนที่ได้รับ Weather Boost Weather Boost ดูตรงไหนอ่ะ ก็เดี๋ยวกลับไปที่เกมก่อนนะครับ คือเราดูพยากรณ์อากาศด้านขวาบนตรงนี้เห็นไหมที่เป็นรูปเมฆอ่ะ เมื่อเราคลิกเข้าไปก็จะเห็นว่า อ้าว ไอตัว Zamazenta นะมันเป็นธาตุต่อสู้ครับ มันกำลังได้ตัว Weather Boost อยู่พอดีนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเราจะกลับไปติ๊กตัวอันนี้ใช่ไหมครับ Weather Boost แต่มันมีเงื่อนไขครับ คือเราจำเป็นจะต้องใช้แอปเนี่ย แล้วมีคนโหวตให้เราอ่ะคะแนนมากกว่า สี่จุดแปด เราถึงจะติ๊กตัวนี้ได้เวรกรรมจริงๆนะครับ แล้วทำยังไงให้คนโหวตให้เรา จริงๆ เราก็แค่ทำตามกระบวนการให้จบ เดี๋ยวเขาก็โหวตให้เราเอง ถ้าเราไม่เกรียนไม่ไปแกล้งใครนะ งั้นก็เดี๋ยวกด next ไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมีให้เราติ๊กครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่มีเหรียญในตัวแอปนี้เลย คือเหมือนกับเป็นสายฟรีไม่ได้เติมเงินอ่ะ ก็ติ๊กสองอันนี้ไว้ก็ได้ครับ ก็คือต้องเป็น user ที่มีการ verify ก่อนนะครับ แล้วก็จะต้องอมี high rate นะครับ ก็คือคนที่โหวตคะแนนแบบสูงๆอ่ะ ส่วนใหญ่นะครับ อยู่ในห้องนี้ เพื่อที่จะลดโอกาสที่จะ เจอเกรียนหรือว่าเจอคนที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็ไม่ยอมกดสักทีอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีตัวของการปรับเลเวลด้วยแต่ว่ามันเสียเหรียญอ่านะมันเสียเหรียญงั้นก็เอาแค่นี้แหละ ศูนย์เหรียญครับผมเสร็จแล้วเราก็รอคนเข้ามานะครับ วิธีการ refresh หน้าจอตัวนี้คือสไลด์ขึ้นนะครับเนี่ยเนี่ยคนเข้ามาเต็มเลยใช่ไหมครับ คนเข้ามาเสร็จแล้วรอนะครับ รอเพราะว่าคนที่สร้างห้องเนี่ยจะต้องรอให้สมาชิกในปาร์ตี้ที่เขาเข้ามาในห้องเนี่ยเป็นคน add เพื่อนมาหาเรานะครับอ่าอันนี้ก็เดี๋ยวผมรอก่อนแล้วกันนะสไลด์ขึ้นดูครับอ่าอันนี้ added ก็คือแสดงว่าเขา add เพื่อนเราเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวรอดู เอ เอ็น อาร์ แปลว่า add and ready อันนี้ก็คือเขา add แล้วก็เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวผมกลับเข้าไปดูในเกมซิเขา add มาหาผมหรือยังนะฮะ เปิดเลยไปที่ระบบ friend มี add มาสามคนเองต้องห้าคนนะ เพราะว่าห้องหนึ่งมันชวนได้ห้าคนนะครับ ก็จำชื่อไว้หน่อยละกัน หลับให้เรียบร้อยนะครับ ทุกคนเลยครับ เดี๋ยวผมก็รออีกสองคนแล้วกัน add มายังอ้าครบพอดีก็รับให้หมดเลย ให้ครบห้าคนนะครับ โอเค เมื่อรับครบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ทำการเปิดห้องนะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวทำการเปิดห้องเลย นี่ ก็กด Battle use a remote raid pass นะครับ เพราะว่าผมอยู่ไกลครับ ใช้ remote raid pass เปิด เสร็จแล้วก็ชวนเขาเข้ามาเลยนะครับห้าคนนะครับ ก็คือกดตัวนี้เนาะ อ่า เสร็จแล้วก็ชวนเพื่อนนะครับ ทีนี้เวลาเราค้นหาเพื่อนครับ ใช้หลักสูตรง่ายๆแบบนี้ครับ กดตัวนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นเพื่อนที่เราเพิ่ง add ครับ หัวใจเขาจะไม่มีอยู่เลย เราก็ใช้คำสั่งเรียงลำดับตาม friendship level ครับ เออ นั่นแหละกดตัวนี้ได้เลยนะฮะ มันก็จะเรียงจากมากไปน้อยให้ แล้วก็เรียงจากน้อยไปมากถ้าเกิดว่าเพื่อนเราคนไหนอ่ะที่เราเพิ่ง add กันสดๆร้อนๆอ่ะมันจะไม่มีหัวใจอยู่เลย เข้าใจไหมใช้วิธีนี้ในการกรองคนนะครับ แล้วก็รอเขาเข้ามา แล้วถ้าเกิดว่าเหลือประมาณสัก สามสิบ วิแล้วคนยังไม่ค่อยเข้ามากันให้ออกนะครับ หรือว่าเราเนี่ยไปแจ้งเขาในห้องหน่อยนะครับว่าเอ่อ invited นะครับ บอกเขานิดนึงครับว่าเรา invite เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ invited ครับผมอ่าบอกเขานิดนึง เสร็จแล้วก็กลับไปที่แอป แล้วรอดูครับเขาเข้ามากันหรือยังนะฮะ รอครับผม ถ้าเขาไม่เข้ามาตัวใครตัวมันครับ โอเคครับ ก็เข้ามากันล้นหลามเลยครับแปดคนครับผม จริง ๆ แล้วมันต้องมี หก คนนะ ก็คือไอ้ห้าคนเมื่อกี้ที่ที่เรารับ add แล้วก็ชวนเข้ามา แต่ว่าอันนี้มันมี ไอ ดี เด็กผมอีกสอง ไอ ดี ไง ก็เข้ามาตีด้วยครับผม บรรยากาศการตีบอสก็เหมือนเดิมครับ กดรัวๆได้เลย เนื่องจากเราเล่นหลาย ไอ ดี อ่ะ เราจะหลบไม่ค่อยได้หรอก คือจริง ๆ มันสามารถหลบได้นะ เวลาโปเกมอนมันใช้ skill อะครับ เราสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาในการหลบได้นะฮะ อ่ะก็อันนี้ก็คือกดรัวๆไปได้เลยนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรพูดเพิ่มเติมนะ ก็ตีบอสอย่างเดียวไม่มีอะไรครับ ก็เอาให้ลงให้ได้ภายใน ห้า นาทีแล้วกัน ถ้าเกิดว่า ทุกคนเก่งๆอ่ะมีตัวโปเกมอน ซี พี สามพัน หลาย ๆ ตัวนะครับ ก็เอาลงอยู่แล้วครับ เพราะว่ารุมกันตั้ง เจ็ดแปด คน โอเคครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราไปจับกันเลยกันแล้วกันเนาะปาปาปา มาลองดูครับว่าจะใช้กี่ลูก เอาละเอาเบอร์รี่ดีๆไปก่อนเลย อ่ะก็หมุนรอเลยครับผม ผมชอบให้มันโจมตีก่อนแล้วผมค่อยปาใส่ครับ คือเวลากระโดดบางทีมันกระโดดสองทีติดสามทีติดมันกะยากไง เนี่ยเนี่ยกระโดดหนึ่งที เห็นไหมกับบางทีมันก็อย่างเงี้ยอันนี้โจมตีละปาไปเลย อันนี้วงมันกว้างครับจะขึ้น nice ก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่วงยิ่งแคบแล้วเราปาเข้าไปในวงยิ่งดีอันนี้เผื่อใครจำได้นะอ้าวเดี๋ยวนะติดเลยเหรอเวรกรรม <laughs> ความเป็นจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะครับอันนี้ฟลุกครับผมอันนี้ฟลุกบอกเลย เรียบร้อยครับอ่ะเดี๋ยวเราเช็คตัวของอ่าไอ้นี่ก่อนนะนี่นี่นี่ความเก่งเช็คตรงนี้นะครับ เท่าไหร่เอ่ยอืมก็จะสังเกตเห็นว่าเต็มหลอดไปอันหนึ่งนะฮะก็ค่อนข้างค่อนข้างดีค่อนข้างดีนะแต่ว่าผมเคยมีตัวหนึ่งได้เต็มหลอดด้วยนะก็เป็นสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับเต็มหลอดเลย อันนี้ก็เดี๋ยวปักหมุดไว้นิดนึงก็แล้วกันว่าตัวนี้ดีนะครับโอเคเมื่อเราจบกระบวนการเรียบร้อยแล้วครับกลับไปที่แอปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ปิดปิดไอ้นี่ด้วยนะปิดห้องครับเพราะว่าเดี๋ยวบางคนเขาเข้ามาทีหลังครับก็คือกดตัวนี้ครับแล้วก็ close raid room นะครับปิดห้องนะครับไม่ให้คนอื่นเข้ามาแล้วนะฮะเพราะว่า raid นี้จบไปเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วมันก็จะมีให้เราโหวตเพื่อนเราอีกห้าคนนี่แหละครับคะแนนของแต่ละคนจะได้มาจากเหตุการณ์นี้ก็คือทั้งห้าคนเนี่ยเขาเข้ามาแล้วก็เข้ามาช่วยตีโดยที่ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรเลยเนี่ยเราก็โหวตให้เขาห้าดาวไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนเขาไม่เข้ามาอย่างเงี้ยอ่าเราก็โหวตหนึ่งดาวแจ้งจะได้รู้ไงว่าเอ้ยคนนี้มันแบบว่าเกรียนไม่ยอมเข้ามาอะไรเงี้ยอันนี้ก็โหวตให้ครบห้าคนไปเลยนะครับอันนี้ต้องช่วยๆกันนะ ส่วนคนที่เขาจอยห้องของเราอะครับเวลาที่เขาจะออกจากห้องหรือว่าเขาตีเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะโหวตให้กับหัวหน้าห้องได้เช่นเดียวกันนะครับอ่าอันนี้คือจะเป็นในมุมมองของคนที่สร้างห้องโอเคไหมทีนี้เดี๋ยวมาดูมุมมองของคนที่ไปหาห้องกันแล้วกันนะครับเนี่ยมีคนสร้างห้องพอดีครับไม่มีใครเลยผมเข้าไปเลยกันแล้วกัน ทันไหมเนี่ยอ่า join this raid room ทันป่าวะแหมไม่ทันครับผมบางทีมันเร็วมากนะครับก็ไม่เป็นไรไปห้องอื่นก็ได้ แล้วก็เวลาเราจะ refresh ห้องหน้าจอนี้เราต้องสไลด์ลงนะครับจะไม่เหมือนช่องแชทนะ นี่เนี่ยนี่นี่ยังไม่เต็มยังไม่เต็มเข้าไปใหม่ดิทันไหมเนี่ยอู้ไม่ทัน <laughs> คือผมจะบอกว่าคนที่เขาอ่ามีเหรียญเยอะเขาใช้คำสั่ง auto join ได้ไงมันมันทำได้อะก็ลองกดดูเห็นนะเนี่ย auto join แล้วก็เลือกได้ครับว่าจะเอาโปเกมอนตัวอะไรที่เราจะเข้าไปสู้นะครับเมื่อกี้ผมเอา Zamazenta ใช่ไหม เนี่ย Zamazenta กด save อ่าแล้วก็ด้านล่างครับกด continue เห็นไหมครับแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกเห็นไหมสำหรับคนที่เขามีเหรียญนะเขาจะสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ไงถ้าเกิดใครไม่มีเหรียญก็เก็บฟรีเอาวันละห้าเหรียญหรือเติมเงินในระบบเนี่ยครับไอตัวเนี้ยมันจะมีให้เราซื้อเหรียญด้วยนะครับให้ให้เรามาดูที่ setting ก็ได้นะครับด้านขวาล่างแล้วเนี่ยมันจะมี your coin เห็นไหมครับเออนั่นแหละเราก็สามารถรับฟรีได้แชร์ก็รับฟรีอะไรเงี้ยหรือซื้อเห็นไหมครับมันซื้อได้นะอันนี้เดี๋ยวผมจะหาห้องให้ได้ก่อนแล้วกันนะครับ refresh ไปเรื่อยๆแล้วก็หาห้องให้เจอก่อนแล้วกันเนาะอันนี้ต้องแยกกันเข้านิดนึง โอเค ผมหาห้องเจอแล้วนะครับ เข้ามาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้กดตัวนี้นะครับ เพื่อ Copy เพื่อนของหัวหน้าห้องนะครับ แล้วก็กลับเข้าไปในเกมนะครับ add เพื่อนนะฮะ เข้าไปที่เดิมเนาะ แล้วก็ไปที่ friend แล้วก็ add friend นะครับ อ่าท่านผู้ชมกด paste ได้เลยนะ เพราะว่าไอ้ระบบเมื่อกี้มันทำการ copy ให้เราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ paste อันนี้ก็จะเป็นรหัสของหัวหน้าห้องนะครับ ก็ send ไป แล้วก็กด send นะครับ อ่า แค่นี้แหละ ก็เดี๋ยวรอหัวหน้าเขารับนะครับ ในระหว่างนี้ครับ เราก็กลับไปที่แอปของเรานะฮะ เพื่อที่จะแจ้งหัวหน้านะครับว่าเรา add เรียบร้อยแล้วนี่ไง เห็นไหมครับ ติ๊กที่เมื่อกี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นเลยว่า friendship request to host เรียบร้อย ถ้าต้องการแจ้งแอดมินว่าเราพร้อมแล้วก็ เอ เอ็น อาร์ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ add and ready นะฮะ เรียบร้อยแค่นี้แหละจบ ก็รอหัวหน้าเขารับ add นะครับ แล้วก็ให้สังเกตบริเวณด้านขวาล่างตรงนี้ให้ดีนะครับ ถ้าเกิดหัวหน้าเขาชวนเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นสีส้มๆนะครับ อันนี้ก็จำไว้นิดนึงแล้วกัน คราวนี้ก็รออย่างเดียวครับ รอหัวหน้าเขา add มา แต่ถ้าเกิดรอนานจนเกินไปนะครับ กลับไปคุยกับหัวหน้าหน่อยนะฮะ กลับไปในห้องคุยกันนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นหัวหน้าเกรียนหรอไม่ยอมส่ง request มาอะไรเงี้ย คือบางทีเราอาจจะเข้าไปในห้องที่เขากำลังตีบอสเสร็จแล้วเงี้ยเขาเข้าใจไหม <laughs> เขาตีบอสเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย เออ แล้วเราเพิ่งเข้าไปทีหลังอะไรเงี้ย ก็คุยกันให้เรียบร้อยกันแล้วกัน นี่ไงครับ นี่ไงครับ มาแล้ว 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 เห็นไหมมันขึ้นแล้วเห็นไหมครับ มีคนอินไว้มาเรียบร้อยนะครับ แล้วดูชื่อนิดนึงนะว่าใช่คนที่เขาชวนเราเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ ก็ใช่เนาะ เมื่อกี้เช็คเรียบร้อยแล้ว ก็อันนี้ก็ต้องใช้ตั๋วระยะไกลนะครับ เนื่องจากว่าคือแอปนี้คนเขาใช้กันทั่วโลกนะ บางทีผมก็ไปตีนู่นอ่ะ บาซงบราซิล โอเค คราวนี้ก็รอเหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดคนมันน้อยเกินไปก็เหลือประมาณ ยี่สิบวิก็ออกนะครับ แต่มันน่าเสียดายอย่างหนึ่งนะ คือผมไม่สามารถชวนคนอื่นเข้ามาได้แล้ว ถ้าเกิดผมสามารถชวนคนอื่นเข้ามาได้ด้วยอ่ะ มันก็จะทำให้การเล่นหรือว่าการต่อสู้กับบอสมันก็จะจบได้ง่ายขึ้นไง อันนี้ทำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็รอตีบอสอันนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ขอข้ามเลยก็แล้วกันนะฮะ ทีนี้เมื่อจบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กดที่ด้านขวาบนใช่ไหมครับ แล้วเราก็ leave raid room ได้เลยนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีให้เราทำการให้ดาวหัวหน้าห้องเห็นไหมครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกัน ถ้าลงแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็ห้าดาวไปนะครับ แต่ถ้าเกิดลงแล้วมีปัญหาก็แล้วแต่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เต็มที่ โอเค ท่านผู้ชมก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่า เออ ห้าปีผ่านไปมันก็ยังคงแบบมีคนเล่นเยอะอยู่เนาะ เสาก็มากขึ้นอะไรก็มากขึ้นนะครับ สำหรับคนที่สะดวกเล่นก็ค่อยเล่นเนาะ ก็ถ้าเกิดใครไม่สะดวกเล่นเอยแบบเสาไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยก็ต้องทำใจนะครับ เดี๋ยวผมเลเวล สามสิบแปด เนี่ย ผมจะแจ้งที่อยู่ของเสาได้แล้ว เดี๋ยวว่าจะทำให้มันมีเสามากกว่านี้นะครับ ก็คิดถึงก็กลับมาเล่นครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ มาสอนเพิ่มเติมให้สำหรับคนที่แบบเหงาๆนะฮะ ว่าเอ้ยเออมาเล่นคนเดียวเพื่อนเลิกเล่นไปหมดแล้วเนี่ย ตีบอสยิมยังไงนั่นเองครับ บ๊ายบายครับ